สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงว่าทำไมคนที่ใช้ AI ช่วยในการเขียนโปรแกรมเป็นเนี่ยจะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนที่ใช้ไม่เป็นนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเรามี AI นะครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น Bard AI นะครับที่เราสามารถใช้ในการช่วยเขียนโปรแกรมช่วยในการทำงานของเราได้นะครับผมซึ่งก็เลยอยากจะมาพูดถึงนะฮะว่าคนที่ใช้ AI ช่วยเขียนโปรแกรมแล้วใช้เป็นเนี่ยคือจะพัฒนาตัวเองนะครับได้เร็วมากๆนะเรียนรู้ได้เร็วด้วยนะครับซึ่งก็เมื่อวานนี้เลยนะครับผมเนี่ยมีความคิดอยากจะลองฝึกทำ VS Code Extension นะครับก็จะเป็น extension เอาไว้จับเวลาที่เราเขียนโค้ดนะว่าเราฝึกมากี่นาทีฝึกมากี่ชั่วโมงแล้วนะครับก็มีไอเดียขึ้นมาก็เลยอยากจะลองทำนะครับซึ่งผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับผมก็อยากจะทำดูนะครับซึ่งผมใช้เวลาเนี่ยไปประมาณน่าจะ4ชั่วโมงได้นะครับตั้งแต่ประมาณน่าจะ5ทุ่มถึงประมาณตี 3เกือบตี 4เลยนะฮะประมาณนั้นแหละ4ชั่วโมงอ่ะนะฮะก็ได้ออกมานะครับเป็น extension นะฮะที่เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่อันดับแรกเดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้ก่อนก็คือตอนแรกเนี่ยคือผมกะจะใช้ document นะในการเข้าไปดูว่ามันทำอะไรยังไงคือตอนแรกผมก็ใช้เกือบชั่วโมงนะครับที่ผมใช้และที่เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ย ลองไปใช้ ChatGPT ดีกว่าจริงๆผมควรจะใช้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าหลังจากใช้แล้วมันทำให้การทำงานแล้วก็การเรียนรู้เนี่ยเร็วมากๆนะครับคือผมก็ได้เข้าใจเลยว่ามันใช้คำสั่งอะไรยังไงคือจากการใช้ ChatGPT แล้วก็อ่านโค้ด อันนี้สำคัญมากคือทุกคนสามารถใช้ AI ได้นะไม่ผิดนะครับแต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเราจะต้องรู้จักการอ่านโค้ดด้วยนะฟังก์ชันนู่นนี่นั่นว่ามันทำอะไรยังไงนะครับนี่ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมใช้ ChatGPT นะคือในการแบบดูแล้วก็นั่งอ่านไปด้วยนะครับนั่งแกะนั่งงมไปนะครับผมก็ตามนั้นที่บอกว่าใช้เวลาไปประมาณ4ชั่วโมงนะในการสร้าง extension ตัวนี้เสร็จนะครับก็นี่เลยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับนี่นะซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์สอนทำ extension VS Code อยู่ยังไงก็รอติดตามนะครับนี่นะครับโค้ดก็เขียนมาประมาณไม่ถึง100บรรทัดหรือรวมๆก็100บรรทัดนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยทีนี้มาดูหน้าตา extension นะครับก็เดี๋ยวผมจะdebug นะครับ นี่ครับมาละ ก็สังเกตด้านล่างตรงนี้เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี เวลาขึ้นมาเห็นไหมฮะแล้วก็มีปุ่มนะครับคือผมเนี่ยมีไอเดียง่ายๆเลยคืออยากจะฝึกทำ extension ใช่ป่ะผมก็เลยคิดว่าว่ะเราน่าจะทำเป็นเหมือนตัวนับเวลาพูดง่ายๆตัวนับเวลานะครับว่าเราเนี่ย เขียนโค้ดนะมานานกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วเราจะได้รู้อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะมีคนทำแล้วนะ แต่ผมไม่สนใจ เพราะว่าเราอยากจะฝึกไง เราไม่ต้องไปแคร์ว่ามันมีคนทำอยู่หรือยังไงนะฮะ เราทำออกมาเลย เพราะว่าเราต้องการฝึกทำนี่นะฮะ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำเองนะครับ มันอาจจะซ้ำกับคนอื่นก็ไม่เป็นไร เราก็ลองประยุกต์ใช้ต่อยอดดู ก็มาดูนี่เห็นไหม ก็ถ้าเกิดผมกดปุ่ม start timer นะครับปุ๊บ มันก็จะเริ่มนับเวลาเห็นป่ะ ในการ นี่ฮะที่เราเขียนโค้ดนะครับเนี่ยเราก็เขียนไปเรื่อยๆนะฮะสมมุติว่าผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะ stop timer ได้ปุ๊บ พอ stop ปุ๊บเห็นป่ะ ระยะเวลาก็หยุดนะฮะ สมมุติว่าผมเขียนเสร็จแล้ว ทีนี้ผมอยากจะเริ่มใหม่สมมตินะ ผมเขียนมา 1 ชั่วโมงอ๋อโอเค วันนี้ผมรู้แล้ว ผมฝึกเขียนโปรแกรมมา 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมกดหยุดปุ๊บ แล้วผมก็ reset ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเริ่มนับใหม่อะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยก็เป็น extension ง่ายๆเลยที่ผมทำขึ้นมา แต่ก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่า แรกๆคือมันก็งงแหละมันทำยังไงอะไรยังไงก็นั่งแกะนั่งงมไปนะฮะจนสุดท้ายก็ได้มานะครับ ซึ่งเนี่ยเห็นปะนะครับว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการลงมือทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยพอผมทำ extension ตัวนี้เสร็จผมก็มีไอเดียอะไรอื่นๆอีกที่อยากจะลองทำดูนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะ publish ไปให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้ดูนะครับก็ชื่อ extension ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น coding time tracker นะครับก็คือตัวจับเวลาการเขียนโค้ดนั่นเองนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมนะครับว่า เนี่ยผมใช้นะฮะเป็น ChatGPT นะในการเรียนรู้นะครับ แล้วก็หลังจากเราเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาลองฝึกลองทำดูเห็นไหมว่าเราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเนี่ย project คือเป็น extension ตัวเนี้ยที่เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากนะฮะเกี่ยวกับ ทำยังไงให้แบบมันมีปุ่มมีการจับเวลาข้างล่างมีอะไรเงี้ยคือเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้นะครับ อยากจะให้ทุกคนเห็นนะความสำคัญจริงๆอ่ะคือผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะใช้อยู่แล้วแหละในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าก็มีหลายคนมาถามผมอยู่ว่าผมใช้ AI เนี่ยผมผิดไหมนะฮะที่ผมไม่ได้เขียนโค้ดเองหรืออะไร ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือนั่นแหละมันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้ในการช่วยทำงานได้เนี่ย ผมเชื่อนะว่าถ้าไม่มี AI ผมน่าจะต้องงมอีกเป็นวันๆนะอันนี้จริงๆนะครับ แต่พอได้ AI มาก็ลดระยะเวลาเหลือแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมนี่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยความรวดเร็วนะ แล้วก็มันทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ อันนี้ผมชอบมากคือการเรียนรู้เร็วมากๆนะครับเนี่ยหลังจากผม ลองงมไปอันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าถ้าเราอยากจะทำปุ่ม หรือว่าทำให้มันกดคลิกได้และมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ยในการทำ VS Code Extension คือรู้แล้วว่าทำยังไงนะครับเนี่ยอย่างเช่นการสร้างพวก status bar message นะครับการสร้าง status bar item อะไรพวกนี้นะ นี่นะครับเนี่ยก็คือ รวมๆแล้วก็ใช้ ChatGPT ช่วยนะครับในการเรียนรู้เลยนะครับ นี่แหละ ก็อยากให้ทุกคนนะครับใครที่ยังรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นหรืออะไรเนี่ยลองใช้ดูนะมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะครับ คือเราใช้ได้ใช้ในการเรียนรู้อะไรเงี้ยนะครับ แต่แน่นอนว่าการใช้เนี่ยเราก็ต้อง มีความเข้าใจนะมีพื้นฐาน หรือเวลาเราใช้เนี่ยเราก็อย่าก๊อปโค้ดอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกไว้ด้วยนะครับ ก็คือเราควรที่จะทำความเข้าใจโค้ดด้วยว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผมนะครับ แต่โดยรวมนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่ก็ควรจะเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันก็สำคัญอยู่ดีการอ่านโค้ด การทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งฟังก์ชันตัวนั้นตัวนี้นะครับผมโอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนะได้ ลองไปใช้งานนะ จริงๆก็น่าจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับการช่วยให้ เราเขียนโค้ดได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เรียนรู้ได้เร็วขึ้น ช่วยทำงานอะไรพวกนี้นะครับ โดยการใช้ AI นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือว่า AI ตัวอื่นนะครับ ก็ไปใช้ดูนะครับผมแล้วมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เร็วมากๆนะครับผมโอเค ก็ตามนี้นะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ